บนหน้าจอแสดงข้อมูลรถยนต์ที่ติดตั้งอยู่ตรงกลางแผงหน้าปัด ท่านจะพบไฟแสดงข้อมูลของระบบต่างๆ และสามารถปรับตั้งค่าในแต่ละฟังก์ชันได้ ท่านสามารถสั่งการได้จากสวิตช์บนพวงมาลัย ในแต่ละครั้งที่ท่านกดสวิตช์เปลี่ยนโหมด หน้าจอจะเปลี่ยนไปแสดงหน้าจอเริ่มต้น ระยะทางที่สามารถขับต่อได้จนน้ำมันหมดถัง ความเร็วเฉลี่ย คอมพิวเตอร์คำนวณระยะทาง อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง เข็มทิศ เครื่องเสียง ไฟแสดงการทำงานของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ระบบ Chassis Control การแจ้งเตือนต่างๆ และการตั้งค่า ในหน้าจอการตั้งค่า ท่านสามารถเลือกตัวเลือกที่ต้องการได้ โดยการดันสวิตช์ Enter ขึ้นหรือลง และจากนั้นกดสวิตช์ Enter ในหน้าจอ Driver Assistant ท่านสามารถเปลี่ยนการตั้งค่าสำหรับระบบ Chassis Control ได้ การปรับตั้งนาฬิกาให้ทำการตั้งค่าในหน้าจอของระบบนำทาง บนหน้าจอการตั้งค่ามาตรวัด ท่านสามารถเลือกตัวเลือกต่างๆของมาตรวัดได้ เช่น ตัวเลือกเมนูหลัก สีของตัวรถ การตั้งค่าโหมด Eco รายงานการขับขี่โหมด Eco และภาพเคลื่อนไหวของหน้าจอต้อนรับ ในหน้าจอตั้งค่ารถยนต์ ท่านสามารถเปลี่ยนการตั้งค่าสำหรับไฟส่องสว่าง การทำงานของไฟเลี้ยว การล็อก และที่ปัดน้ำฝนได้ ในหน้าจอ Maintenance หรือการบำรุงรักษา ท่านสามารถตั้งเตือนการเข้ารับบริการ การเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง และกรองน้ำมันเครื่อง การเปลี่ยนยาง และอื่นๆได้ ในหน้าจอ Alarm หรือการแจ้งเตือน ท่านสามารถตั้งค่าอุณหภูมิอากาศภายนอก ตั้งเวลาแจ้งเตือน ระบบนำทาง และโทรศัพท์ได้ ในหน้าจอหน่วยการวัด ท่านสามารถเปลี่ยนหน่วยของระยะทางการใช้งาน และอุณหภูมิอากาศภายนอก ที่แสดงขึ้นบนหน้าจอแสดงข้อมูลรถยนต์ได้ ในหน้าจอการเลือกภาษา ท่านสามารถเปลี่ยนภาษาของหน้าจอแสดงข้อมูลรถยนต์ได้ ในหน้าจอ Factory Reset หรือตั้งค่าจากโรงงาน ท่านสามารถรีเซ็ตการตั้งค่าบนหน้าจอแสดงข้อมูลรถยนต์ ให้กลับเป็นการตั้งค่าจากโรงงานได้